สุดยอดคำคมสโตอิกที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณใน 2 นาที มาร์คัส ออเรลิอุส นักปรัชญาสโตอิกและจักรพรรดิโรมันผู้ยิ่งใหญ่ ได้เคยกล่าวไว้ว่า คนที่เอาชนะตนเองได้คือผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และนี่คือสุดยอดคำคม จากนักปรัชญาสโตอิกที่จะปลุกพลังในตัวคุณ 1. ความสุขของคุณขึ้นอยู่กับความคิดของคุณเอง จากมาร์คัส ออเรลิอุส ความจริงคือไม่มีใครทำให้เราทุกข์ได้ นอกจากความคิดของเราเอง 2. เราไม่ได้มีชีวิตที่สั้น แต่เรามักเสียเวลาไปอย่างสิ้นเปลือง จากเซเนกา ชีวิตยาวพอเสมอ หากเราใช้มันอย่างมีค่า 3. ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ แต่เป็นวิธีที่คุณตอบสนอง จากอิปิคเตตัส เหตุการณ์ภายนอกไม่สามารถควบคุมได้ แต่ใจเรานั้นควบคุมได้เสมอ 4. อุปสรรคคือหนทาง จากมาร์คัส ออเรลิอุส ปัญหาไม่ได้มาหยุดคุณ แต่มาเพื่อทำให้คุณแกร่งขึ้น 5. อย่ากลัวความตาย จงกลัวการไม่เคยมีชีวิตอยู่จริง จากมาร์คัส ออเรลิอุส เพราะเมื่อเรากล้าที่จะเผชิญความตาย เราจึงเริ่มใช้ชีวิตอย่างแท้จริง นี่คือปัญญาของเหล่านักปรัชญาสโตอิกที่อยู่เหนือกาลเวลา จงเลือกที่จะใช้ชีวิตด้วยความเข้มแข็ง ปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และใช้ทุกวันของคุณให้มีคุณค่า และมีความหมาย ฝากติดตามช่องคำพูดดีๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ